สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูนกเขา ในวันพุธที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องของการนับเลขนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ เลขหนึ่งเหมือนเสาธง ให้เด็กๆฝึกนับจำนวนภาพนะคะ หนึ่ง เลขสองเหมือนเป็ดลอยน้ำ หนึ่ง สอง เลขสามเหมือนนกบิน หนึ่ง สอง สาม เลขสี่เหมือนเรือใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ เลขห้าเหมือนสิงโตอ้าปาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เลขหกเหมือนไม้ตีกอล์ฟ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เลขเจ็ดเหมือนหลังคาบ้าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เลขแปดเหมือนแว่นตา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เลขเก้าเหมือนไข่มีหาง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เลขสิบมีหนึ่งกับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ปรบมือให้กับตัวเองด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ ให้เด็กๆได้ทำการบ้านนะคะ หยิบหนังสือ เล่มสีเหลืองนี้ขึ้นมานะคะ ทักษะคณิตศาสตร์เล่มห้า นะคะ เมื่อเด็กๆหยิบมาแล้ว เปิดไปที่หน้าที่ห้าค่ะ ให้รูปภาพเหมือนกับคุณครูเลยนะคะ เด็กๆเปิดแล้วนะคะ ให้นักเรียนฝึกนับจำนวนรูปภาพและเขียนตัวเลขลงไปในช่องนี้นะคะ ฝึกนับจำนวนรูปภาพและเขียนลงไปในช่อง เมื่อเด็กๆทำหน้าที่ห้าเสร็จ แต่เด็กๆเปิดไปอีกหนึ่งหน้าคือหน้าที่หกนะคะ เช่นเดียวกัน นับจำนวนรูปภาพและเขียนตัวเลขลงไปในช่องสี่เหลี่ยม ให้ครบทุกข้อนะคะ เมื่อเสร็จแล้วระบายสีภาพให้สวยงาม สิ่งสำคัญอย่าลืม ถ่ายภาพที่เด็กๆทำเสร็จแล้วเป็นการบ้านส่งครูนกเขาด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ พอแค่นี้คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ